มีคนถามมาว่านะครับทำไมไปลงนะ ไปเจิมมือกับที่อื่นนะทำแล้วมีปัญหานะครับ แทนที่จะดีขึ้นกลับกลายเป็นว่าแย่ลงกว่าเดิม นะครับ อันนี้หลังจากประสบการณ์ที่ดูดวงเจอมานะครับ หรือว่าเขามาให้แก้ ก่อนอื่นเนี่ยคุณต้องถามเขาก่อนว่านะ คนที่ลงให้เนี่ย คุณต้องไปดูประวัติเขาก่อนว่า เขาเนี่ย มาจากสายไหนนะครับ ใครเป็นครูบาอาจารย์นะสำนักใดตำหนักไหน วิชาอะไรนะครับ สอบถามดูก่อน เรียนมาสำเร็จแค่ไหนได้ยังไง ประวัติประสบการณ์นะครับต้องมี นะครูทางโลก นะคนทางโลกครูมนุษย์เนี่ยแหละ แล้วก็ครูโลกทิพย์ครูบาอาจารย์ต้องรับรองนะครับ ของพวกนี้ มีอาถรรพ์ไม่ใช่ว่านึกอยากจะทำก็ทำ นะ คนทำเนี่ยคนที่จะเรียนวิชาพวกนี้พื้นดวงต้องมีนะครับ ไม่ใช่ว่าทำได้ทุกคนนะ คุณต้องเข้าใจนะครับ ว่าคนลงของไม่ใช่ทำได้ทุกคน ต้องดูด้วยว่า พื้นดวงเขาเนี่ย มีดาว ตัวนี้หรือเปล่า เหมาะกับการที่จะเรียนหรือเปล่า เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าใครนึกจากเรียนวิชาอะไรก็ได้ ต้องดูด้วยว่าเหมาะกับพื้นเพดวงเขาหรือไม่ ถ้ามันไม่ส่งเสริมก็สำเร็จยาก ต่อมาคือสำเร็จวิชาไหม เข้าใจในศาสตร์นั้นไหมว่าทำเพื่ออะไร หมายความว่าอย่างไร พิธีกรรมมีอะไรบ้าง ต้องเข้าใจชัดเจน มีกุศโลบายสอน มีกุศโลบายแทรก มีข้อกำหนดข้อห้ามอะไร นะครับ ต้องบอกลูกศิษย์ด้วยคนที่ไปลงเนี่ยว่ามีข้อห้ามแบบนี้แบบนี้นะ ไม่ใช่ว่าทำได้ทุกอย่างนะ ครูโลกทิพย์ต้องรับรองครูบาอาจารย์ท่านต้องยอมรับ ไม่ใช่ว่า ไปทำมาอะไรเหมือนปัจจุบันเป็นยังไง อยากเรียนวิชานี้อยากลงหน้าทอง อยากเจิมมือ พากันไปลงคอร์สเรียนนะครับ เห็นเปิดสอนกันทั่วไป นะใครอยากเรียนก็ได้ เรียนกันมาเป็นสิบสิบรุ่น แล้วก็มาพามาเปิดมาหาเงินกัน แล้วคนที่ ไปลงก็เป็นยังไงครับ วิบัติหมดนะ พวกนี้ต้องธรณีสารโดยไม่รู้ตัว นะครับ เพราะว่าครูบาอาจารย์ท่านไม่ได้รับรอง นะ เจ้าของวิชาเขาไม่ได้อนุญาต ทำยังไงก็ไม่ขึ้นหรอกคุณ มันไม่ถึง 5% ด้วยซ้ำที่มันจะติดนะ แต่ข้อเสียคือถ้าตกต้องธรณีสารเมื่อไหร่คุณเตรียมตัวไว้เลยครับหนึ่งคือปัญหาอุปสรรคจะมากมายทำมาหากินไม่ขึ้น ไปที่ไหนมีแต่คนรังเกียจ นะครับ การเงินอะไรฝืดเคืองหมด แล้วต่อมาจะเป็นเรื่องในของ สุขภาพ สุขภาพจะแย่นะ แล้วสุดท้ายก็คือเสียชีวิตอย่างอนาถด้วยโรคร้าย มันเป็นแรงเป็นอาถรรพ์ของครูบาอาจารย์เขา เพราะฉะนั้นไม่ใช่นึกอยากจะทำก็ทำ สมัยนี้เป็นไงครับ ไปลงคอร์สเรียนไม่กี่วัน ซื้ออุปกรณ์มาแล้วก็มาบอกว่าตัวเองเป็นอาจารย์มาเปิดกันแล้ว ไม่ได้ หรือบางคนเป็นไงครับ ไปซื้อหนังสือมา อ่านจบ3วันเปิดสำนักเองเลย มันไม่ใช่พวกนี้คุณรู้วิธีผูกคุณต้องรู้วิธีแก้ด้วย นะครับ ไม่ใช่ว่าสักแต่จะลงลงลงแล้วก็รับเงิน แล้วสุดท้ายเขามีปัญหามาช่วยเขาไม่ได้ แสดงว่าอันนี้ไม่ได้สำเร็จวิชาจริงไม่ได้รู้จริง อันตรายมากนะครับ มีคนถามเหมือนกันว่าทำไมเราไม่เปิดคอร์สสอน ไม่ว่าจะเป็นคอร์สดูดวง หรือว่าคอร์สลงนะคอร์สอะไรต่างๆ เราก็เลยบอกว่ามันไม่ได้นะ มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆที่จะทำ ถ้าคุณลองไปดูสมัยโบราณเป็นยังไงครับ กว่าจะคนที่จะเรียนแต่ละวิชาวิชาหนึ่งเนี่ย ต้องไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์ ถูกไหม ไปยกพานครู ไปอยู่กับเขา ให้ครูบาอาจารย์ท่านดูนิสัยใจคอก่อน ว่าอุปนิสัยเป็นยังไง สันดานเป็นยังไง เป็นคนดีหรือเป็นคนเลว แล้วครูบาอาจารย์ท่านก็จะค่อยตรวจดูดวงชะตาว่าเหมาะกับวิชาอะไร ไม่ใช่ว่านึกอยากเรียนอะไรก็เรียนได้เลย ไม่ใช่นะครับ ก็คือกว่าจะสำเร็จวิชากันอยู่กันเป็นปีๆนะ เหมือนสมัยก่อนเป็นไง นิทานฟังกันมา ฝากตัวลูกกษัตริย์ ฝากตัวกับฤาษีไปเรียนวิชาในป่า หลายปีกว่าจะสำเร็จถึงกลับมาบ้านกลับมาเมือง แล้วก็ใช้วิชาต่างๆนั้นมา บริหารบ้านเมืองกันต่อไป ปัจจุบันมันไม่ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังด้วย พวกนี้เข้าข่ายมิจฉาชีพ นะครับ ส่วนตัวก็เจอมาบ่อยเจอมาบ้างนะ ส่วนที่เจอโดนเคยโดนหลอกครั้งหนึ่งเขาโดนลงของด้วยซ้ำถ้าใครฟังเรื่องเล่าจะจำได้ นะ บอกเลยว่าเขาแต่งเวอร์มาก ตำหนักเขาใหญ่สวยอู้พระเต็มเลยเป็นหิ้งเป็นชั้นใหญ่มากนะ แล้วบริวารเขาคุณ นุ่งขาวห่มขาวเป็นแม่ชีเลยนะครับ โกนหัวนุ่งขาวกันเป็นแม่ชีนั่งสวดมนต์กันแบบ อลังการมาก สุดท้ายเป็นไงไอ้เราก็เลยไปให้เขาลงไข่ที่หัวเขาบอก คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ดีอย่างนั้นอย่างนี้นะเราก็คนนี้เขาเห็นเขาของเราด้วยเราก็เลยยิ่งศรัทธาเขาเราก็เลยให้เขาลง ผงกุมๆที่หัวให้ พอลงไปเขาบอกว่าคืนนี้ไม่ต้องสระผมนะไม่ต้องล้างออก แล้วก็โอเค กลับมาบ้านวันรุ่งขึ้นต่อมาเดินไปถามแม่แม่ถามว่าเป็นอะไรไม่สบายหรือเปล่า ก็เลยถามว่าไม่ปกติแม่บอกถ้าไม่เชื่อไปส่องกระจกดูนะปรากฏว่าเราไปส่องกระจกดูถึงเห็นเนี่ยอยู่อย่างเงี้ย คอเอียงอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยแล้วก็แต่เราเห็นแล้วปกตินะแต่ในกระจกที่เห็นคือยืนคอเอียงอยู่อย่างเงี้ย สรุปคือโดนของนะครับที่เขาเอาผงกุมๆสีแดงเขียนให้ที่หัวน่ะคือเขาลงของใส่เราเขาสะกดเราเขาจะให้เราเป็นบริวารเขาเพราะฉะนั้นคนที่ไปตามตำหนักไปตามหาครูบาอาจารย์อะไรเงี้ยระมัดระวังด้วย นะเดี๋ยวได้ของแถมกลับมา สุดท้ายแม่ก็เลยพาไปหา พระที่วัดท่านก็เลยทำน้ำมนต์ถอดถอนให้แล้วก็ไปหาครูบาอาจารย์ของเราไปหาปู่เสงนะให้ปู่เสงให้ช่วยเช็คอีกทีนึงแต่ปู่ก็บอกว่าเรียบร้อยไม่มีอะไรแล้ว แต่กลายเป็นว่าครูบาอาจารย์ของเราเนี่ยท่านไม่พอใจแต่ท่านช่วยไม่ได้เหมือนกันเพราะเราน่ะ วิ่งไปหาเขาเองเพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเราก็ช่วยเราไม่ได้นะครับฝากเตือนด้วย